สวัสดีตอนเช้าเจ้าทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาหลัก อะคึกคักตะกั่วป่า จังหวัดพังงาเมื่อคืนเราพักอยู่ที่โรงแรมนี้เจ้า อยู่ห้องนี้ อันนี้ก็จะเป็นสวนน้ำสวนสนุก นี่คืออาหารเช้า มีบุฟเฟ่อาหารเช้า มีบุฟเฟ่อาหารเช้าอาหารเย็น เราไปดูกันปะ มีอะไรน่ากินบ้าง ตามมาเจ้าเช้านี้กินข้าวด้วยกัน ผลไม้ เราดูโซนไหนบ้าง อันนี้โซนผลไม้ สลัด ขนม ข้าวต้ม ไข่ต้ม ขนมปัง ขนมกับข้าวเยอะแยะเลย ขนมน่ากินทั้งนั้นเลย เช้านี้ มาปกติจะกิน วันนี้มามาเป็นฝรั่งนิดหน่อย วันนี้มากินอาหาร นานาชาติ บรรยากาศ ห้องอาหาร ในโรงแรม ก็อร่อย ขนมมีเยอะๆกับข้าวเยอะมาก เด็กฝรั่งน่ารักน่ารัก อาหารเยอะมาก มีแต่ฝรั่ง อันนี้ เราไม่ได้เล่นสุขภาพนะคะ เรากินอาหารปกติเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมากิน ผลไม้ กระทกโลก ลำขนาด อืม กล้วย กล้วยไต้ ถ้าถ้าคนเมืองฮ้องกล้วยไต้ก็คือกล้วย กล้วยไข่ อันนี้คือกล้วยใต้จริงๆ คืออยู่ที่ภาคใต้ <laughs> เรากินนี่คือกล้วยใต้ เออ กิน
จะแข็งจะเหนียว
ฮะ
มันจะเหนียว
เป็นแข็งจะเหนียว อันนี้คือ ถ้าเป็นคนเมืองคนฮ้องบะเต้า อืม แต่ถ้าเป็นภาคกลางคนฮ้อง บักแตงโม เออ ใช่ไหม แตงโม เออ ถ้าเป็นบ้านป้าทางเหนือเป็นฮ้องบะเต้า อืม ตอนนี้คือ แก้วมังกร อืม อร่อยจ้ะ เดี๋ยวให้ดูขนม นี้วันนี้ถึงนี่คือขนม เจ้าจ้ะ วันนี้อยู่ที่พังงา หน้าหน้าที่เราพักก็จะมีสวนน้ำให้เด็กๆเล่น มันมันชายหาดจำลองเป็นสวนน้ำ ว้าวเสียงคลื่นด้วย เมื่อเช้าเราไปกินข้าวตรงนู้น ก็จะมีที่กินข้าวอยู่สองที่ เดี๋ยวสักกำ เราก็จะไปแอวชายหาด ตอนนี้ดูบรรยากาศโดยรอบเด็กๆสนุกสนาน เห็นอย่างนี้แล้วอยากกลับไปเป็นละออนอีกทีหนึ่ง สวัสดีทุกคน สวัสดีตอน บ่ายๆ ยังไม่บ่ายมาก วันนี้ เราจะพาไปเดินเล่นชายหาด ตอนบ่าย ร้อนหรือเปล่าไม่รู้ นี่ ร้อนมากร้อนไม้ ไปตามมา วันนี้ ไปแอวกับป้า จิตช่อง Sook Sj กัน ไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า แดดร้อนๆ ฮัลโหล <laughs> เจอผู้บ่าวด้วย วันนี้เป็นสาวโสด <laughs> ฮัลโหล ดูไป อ๋อส่วนมากฝรั่งก็จะลงสระว่ายน้ำ น้ำน้ำทะเลมันเค็มเนาะเด็ดเนาะ แต่ แต่เรา ไม่ลง ไม่มีชุดว่ายน้ำไป เราไปหาร้านนวดแถวชายหาด สวยจังเลย เราต้องหายกเก้าอี้ไปนอนเองเหรอนี่ ใครจะมาช่วยเรายกเนาะต้องยกเอง โอ้ยมีชิงช้าด้วย เมื่อคืนเรามานั่งกินตรงนี้ ลมนิดนึงอากาศดีดี ฉันไม่ได้เอาสงสัยต้องได้กลับไป เอา ตะกร้ามา เสื่อมา นอน อ๋อ สวยจังเลย นี่ทะเลสวยมาก ไม่มีเพื่อนเที่ยวเลย ว้าว เย็นมากเลย ที่รที่ที่โรงแรมที่พักอ่ะเขามี ถุงให้ด้วยนะ แล้วก็ลายๆแล้วก็มีเสือให้ด้วยให้เราสามารถแบบเอามานอนพักที่ชายหาดได้
I want nobody but you. I want nobody but you.
ท้องฟ้าสวยมาก
I want nobody but you. I want nobody but you.
โรงแรม ตรงเนี้ยด้านหลังเราเนี่ย สามารถก็นี่ไงนี่ไงด้านหลังเราเนี่ย โรงแรมใหม่เขาหลัก เดินลงมานิดนึงก็จะเป็นชายหาดมีชิงช้าด้วย นักท่องเที่ยว ก็บางตานิดนึง อากาศดีดีทะเลพังงารู้สึกติดใจมาครั้งแรกค่ะนี่ เย็นเย็น ลมเย็นมากเลย เสียงทะเล มาเที่ยวคนเดียวก็สนุกด้วยนะ เราก็ซื้อน้ำมากิน อ่า ฉันอยากแต่งงานกับฝรั่งทันทีฉันเห็นเด็ก ฝรั่งน่ารักน่ารัก อยากมีลูก <laughs> อยากมี อยากมีผัวฝรั่งอยากเด็กน้อยน่ารักน่ารัก ฝรั่งน้อยอ่ะโอ้นั่นผู้บ่าว นั่นผู้บ่าวเกาเหลาเออไม่ใช่เกาหลี ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง อากาศดีดีเออทะเลอันดามันนี่สวยจริง ดูดูเด็กน้อย เล่นชายหาด นอนไม่อยากตื่นเลยหลับสบายสบายนู่นอะไร อ๋อเล่นน้ำกันไม่ไหวเราไม่ไม่ไหวร้อนเกิน เราก็นั่งกินน้ำสั่งกับข้าวมากินโรงแรมมีกับข้าวขายด้วยจ้ะ อยู่ทะเล แต่กินเบอร์เกอร์ มีอาหารฝรั่ง ก็ ตรงนี้ก็เป็นของโรงแรมเป็นอาหารไทย เราไม่อยากกินอ่ะ เราอยากกินอาหารใต้อ่ะ ยังไม่มีเลย ไม่มีอาหารใต้ก็กินอาหารทะเลดีกว่า แต่ตอนนี้ได้อาหารฝรั่งมาก่อน โอ้นี่อะไรนี่ มวย อ๋อ ใครสนใจ มีบัตรเข้าชมมวยด้วย มวยไต้ มาทะเลก็กิน อาหารทะเล <laughs> เออแต่กลางวันนี้ไม่มีเพราะส่วนมากที่เอามาพักพักที่นี่มีแต่ต่างชาติที่เป็นคน เขาเรียกว่าอะไรมาเราเรียกฝรั่งเนาะยุโรปเนี้ยเออก็จะมีอาหาร แต่เรายังเราไม่อยากออกไปหากินข้างนอกเราก็เลยสั่งมากิน ลองท้องไปก่อน เดี๋ยวค่อยเดินไปนู่นสุดหาดดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ยังไม่อยากเดิน อยากนั่งเฉยๆ อ่ะกินด้วยกัน